ตัวชี้วัดที่ 2.2 นโยบาย ทิศทาง กลยุทธ์ และแผนงาน สอดคล้องกับวิสัยทัศน์และพันธกิจ สถานศึกษาบริหารจัดการคุณภาพของสถานศึกษาอย่างเป็นระบบทั้งในส่วนการกำหนดนโยบาย ทิศทางการบริหาร และจัดทำแผนพัฒนาที่สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ พันธกิจ และค่านิยมของสถานศึกษา กำหนดกลยุทธ์และแผนงานของสถานศึกษาที่สามารถวัดความสำเร็จได้ และมีการประเมินอย่างต่อเนื่อง สื่อสารและสร้างความเข้าใจเกี่ยวกับแผนพัฒนา และแผนปฏิบัติการประจำปี ให้ครูบุคลากรทางการศึกษา และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่าย ได้รับทราบอย่างทั่วถึง บริหารงานอย่างมีส่วนร่วม ระหว่างครูบุคลากรทางการศึกษา และผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง มีการประกันคุณภาพภายในอย่างเป็นระบบที่เชื่อถือได้ โดยเน้นการนำผลการประกันคุณภาพภายในไปใช้ในการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง และการนำผลการประเมินคุณภาพภายนอกมาเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาและปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง มีการปรับแผนพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปี ให้สอดคล้องกับสภาพปัญหา และความต้องการของผู้เรียน สอดคล้องกับจุดเน้นของสถานศึกษา และบริบทของท้องถิ่น ผลการพัฒนา สถานศึกษามีระบบบริหารจัดการคุณภาพของสถานศึกษา มีค่าคะแนนเฉลี่ยร้อยละ 91.60 ระดับคุณภาพตัวชี้วัดอยู่ในระดับคุณภาพ ยอดเยี่ยม